งานเข้าแอฟทักษอรโดนชาวเน็ตแซะแรงลามถึงลูกสาวคาดปมจิ้นพิธาเรียกว่างานเข้าแบบงงสำหรับนักแสดงสาวสวยแอฟทักษอรที่อยู่ดีๆก็มีดราม่าเข้าทั้งใน TikTok และ Twitter ขึ้นฟีดต้นๆโดยภายในเนื้อหาได้พูดถึงนางเอกอักษรย่อคนหนึ่งซึ่งพอใครได้อ่านก็รู้เลยว่าเป็นแอฟทักษอรซึ่งข้อความดังกล่าวยังลามไปถึงลูกสาวอย่างน้องปีใหม่อีกด้วยล่าสุดทางเพจดังกระตุกต่อมเผือกได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมสรุปประเด็นว่าดราม่าอีกแล้วขึ้นฟีดทวิต TikTok ว่าแม่แอฟลามไปถึงน้องปีใหม่แรงไปนะโดยประเด็นดราม่านั้นมีอยู่ว่าในช่วงที่ผ่านมามีคนจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างแม่แอฟพิธาแล้วในรายการแม่แอฟก็ขอขอบคุณที่คนมาจิ้นกระแสของทั้งคู่จิ้นกันหนักมากทัวร์ก็เริ่มลงไปอีกฝั่งก็คือภรรยาเก่าทำให้แฟนคลับแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็คือออกตัวชัดว่าไม่ชอบแม่แอฟยังหยิบยกพฤติกรรมเก่าว่าแต่ก่อนแม่แอฟเคยคบกับหมวดอ๋อแต่พอไปออกรายการตีท้ายครัวเจอสงกรานต์ก็เลิกกันต้องเป็นคนแบบไหนไม่พอตอนเลิกกันกับสงกรานต์ก็พยายามโยงว่าใครเป็นมือที่3จนคนไปถล่มแม่แอฟจะโดนว่าแล้วในฟีดยังพูดถึงน้องปีใหม่ด้วยว่าชอบเอาเรื่องผู้ใหญ่มาพูดเป็นเด็กแก่จุดๆๆฉันว่าคำมันแรงไปเรื่องมันก็ประมาณนี้ล่ะค่ะคุณขาท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวค่ะ